สวัสดีครับ วันนี้เราก็มี multi-tool มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกหนึ่งชิ้นนะครับนะตัวนี้ถูกผลิตนะหรือว่าดีไซน์มาสำหรับเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินหรือตัว First Response นะครับนะตัวนี้มาในแบรนด์ของตัว Leatherman นะครับนะในรุ่นของตัว Skeletool RX นะครับนะตัวสีแดงเลยนะครับสวยมากๆนะตัวนี้มีเครื่องมือมาให้ด้วยกันอยู่ 7 ชิ้นนะครับผลิตใน USA นะ รับประกัน 25 ปีนะครับนะพลิกมาด้านข้างก็จะระบุเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการผลิตอุปกรณ์ตัวนี้เนาะเหมาะสำหรับการใช้งานในลักษณะไหนนะครับนะด้านล่างก็จะระบุว่ารับประกัน 25 ปีนะ 154 cm อันนี้ก็จะเป็นเกรดที่เอามาใช้ในการผลิตตัวของใบมีดนะสำหรับรุ่นนี้นะครับพลิกมาด้านหลังนะพลิกมาด้านหลังนะเราก็จะเห็น ตำแหน่งคร่าวๆเนาะของเครื่องมือที่แจ้งว่ามีอยู่ 7 ชิ้นมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะเปิดดูตัวจริงกันอีกรอบหนึ่งนะครับนะเรามาดูกันตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะระบุน้ำหนักเนาะของอุปกรณ์จะอยู่ที่ 5 ออนซ์หรือ 142 กรัมเท่านั้นนะเบามากๆนะเป็น tool ที่ค่อนข้างเบาเลยนะครับความยาวใบมีดจะอยู่ที่ 2.6 นิ้วหรือ 6.6 เซนติเมตรนะครับเมื่ออุปกรณ์พับเนาะ overall ความยาวสูงสุดเลยเนี่ยจะอยู่ที่ 4 นิ้วหรือว่า 10 เซนนั่นเองนะ ก็ขนาดกระทัดรัดนะ compact สามารถพกพาได้ทุกวันนะหรือว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับ Everyday Carry EDC นั่นเองนะครับนะพลิกมาด้านล่างนะพลิกมาด้านล่างนะตัวนี้ก็จะระบุเนาะรหัสสินค้านะก็คือ 832309 เนาะสำหรับตัว Skeletool RX นะ Make in USA โอเคเดี๋ยวเราแกะกล่องดูเจ้าตัว Skeletool RX กันเลยนะครับ ครับแกะกล่องมาเนาะด้านในก็จะมีตัวคู่มือนะมาให้ใช้นะหรือว่ามาให้ดูกันอันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆเนาะของการใช้เครื่องมือนะในแต่รุ่นของตัว Leatherman เองนะครับนะส่วนใหญ่การใช้งานของตระกูล Leatherman เนาะก็จะเป็นลักษณะที่ไม่หนีกันมากเนาะใกล้เคียงกันนะครับนะถ้าใครเคยใช้มาแล้วก็สามารถปรับตัวได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับอันนี้ผมก็จะเก็บไปก่อนนะตัวกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเจ้า Leatherman Skeletool RX นะอันนี้ก็แกะกล่องมาเลยนะครับอย่างที่แจ้งไปเนาะตัวนี้มันมีเครื่องมือมาให้ด้วยกันอยู่ 7 ตัวนะ7 ตัวเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีตัวไหนบ้างนะครับนะตัว RX จะมีพิเศษหน่อยเนาะก็จะมีตัวสีแดงมาให้เนาะส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะนี้ของไม่ค่อยมีนะในไทยนะส่วนใหญ่ผมก็ เห็นไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่นะตัวนี้หาค่อนข้างยากนิดนึงนะยากนิดนึงนะครับ โอเคตัวแรกเนาะที่เราจะดูกันนะก็คือตัวคีมนะตัวคีมอันนี้ก็มีมาให้ตามสไตล์ของคีมอเนกประสงค์นะครับจะมีตัวคีมให้ก่อนเลยนะครับด้านหน้านะด้านหน้าก็ยังเป็นในลักษณะของตัวฟันละเอียดนะอันนี้เอาไว้หนีบจับอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะก็จะจิกอยู่เลยนะครับด้านปลายมันก็จะเรียบเนาะเวลาเราเอาชิดนะเอาชิดกับตัวอุปกรณ์หรือตัววัตถุเนี่ยมันก็จะชิดมากกว่านั่นเองนะครับขยับมาเนาะอีกด้านหนึ่งเนาะจะเป็น ที่มีขนาดหยาบขึ้นมาหรือกว้างขึ้นมานี่ก็สำหรับเอาไว้คีบของที่มีขนาดใหญ่หรือว่าตระกูลของพวกหัวน็อตนะก็สามารถล็อกได้เลยนะในส่วนของตรงนี้นะครับนะขยับมาอันนี้ก็จะเป็นคีมในการตัดนะสายไฟกับตัดลวดนะอันนี้ก็ยังเป็นในลักษณะของตัวที่คีมติดมาจาก กับตัวอุปกรณ์เนาะก็คือปากตายเนาะหรือด้ามตายไม่สามารถเปลี่ยนได้นะตัวนี้นะครับด้านในสุดก็ไว้ตัดเส้นลวดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับอันนี้ก็มีสกรีนโลโก้ Leatherman นะมีการเซาะร่องนะเพื่อลดน้ำหนักของตัวอุปกรณ์นะครับนะความแข็งแรงก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับนะ นี่ก็จะเป็นด้านนอกนะครับด้านข้างก็จะมียิงตัวเลเซอร์นะ Leatherman Skeletool RX นะครับนะด้านปลายเนาะที่เสริมมาให้หรือว่าแตกต่างกับตัวรุ่นอื่นเลยในตระกูลของ Skeletool นะที่ตัว RX มีมาให้เนาะก็คือตัวนี้ หมุดตรงนี้นะหรือว่าตัวหัวคาบายเนาะเอาไว้สำหรับการทุบกระจกนะทุบกระจกกรณีฉุกเฉินนะมีคนติดอยู่ในรถเนี่ยนะครับนะประตูไม่สามารถเปิดได้จะมีการทุบเราก็จะใช้หัวคาบายหรือหัวทุบกระจกเลยนะเนี่ยทุบเพื่อเปิดช่วยผู้ประสบภัยนั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะครับถ้าเราดึงออกมานะดึงหัวคาบายนะครับ ด้านในมันก็จะเป็น ไขควงแบนเนาะเอาไว้เปลี่ยนใช้ได้นะหรือใครไม่พอก็สามารถซื้อชุดคิดเพิ่มเนาะปกติมันจะมีแถมมาให้อยู่แล้วเนี่ยอยู่ด้านข้างแล้วสถานี้นะครับเราก็จะปลดออกมาใช้นะ อันนี้ก็จะเป็นหัวแบนนะหัวแบนกับหัวแฉกนะก็สามารถ เปลี่ยนสับเอามาใช้งานได้เนาะปกติการใช้งานทั่วไปเนาะหัวแบนกับหัวแฉกนี่ก็แทบจะ ครอบคลุมกับอุปกรณ์ที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันแล้วแหละนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะด้านนอกนะครับการใช้งานคีมเนาะคีมตัวนี้ก็ยังไม่มีตัวสปริงโหลดนะต้อง ยืดจับเองนะยืดจับเองนะครับนะแต่การใช้งานเล็กๆน้อยๆหรือการใช้งานทั่วไปนี่ก็จัดการได้ค่อนข้างดีแล้วแหละนะครับนะในส่วนนี้โอเคเดี๋ยวเราจะลองพับตัวคีมดูก่อนนะครับ ครับเมื่อผมพับเนาะขนาดมันก็จะเล็กมากๆเลยนะ เล็กแค่นี้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะความยาวสูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่4นิ้วหรือว่าประมาณ10เซนเท่านั้นนะครับน้ำหนักโดยรวมนะจะสังเกตได้ว่ามันจะมีการเซาะร่องหรือลด ตัวของวัตถุเนี่ยนะอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะทำให้น้ำหนักเนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ140กรัมเท่านั้นนะสำหรับตัว Skeletool นะ RX ตัวนี้นะครับนะโอเคนะเรามาดูอุปกรณ์ที่สามารถ ควบคุมได้จากภายนอกนะเช่นตัวของ One Hand Operate นั่นแหละนะครับนะตัวที่โดดเด่นของเขาเลยเนาะก็คือตัวของใบมีดที่มีมาให้นะลักษณะของตัวใบมีดที่ติดมากับตัว Skeletool RX เนาะจะเป็นใบมีดลักษณะแบบหยักนะครับนะหรือว่าตัวของใบเซเลนเนาะด้านปลายนะด้านปลายมันก็ยังเรียบอยู่อันนี้เอาไว้สำหรับกดจิกเนาะเวลาเปิดปากวัตถุปากแผลต่างๆเนาะมันก็สามารถจิกได้ ลึกขึ้นเนาะไอตัวของตัวบ้านใบมีดเนาะที่เป็นใบหยักหรือใบ serrate ลักษณะนี้คุณสมบัติของมันเลยนะเด่นๆก็คือเอาไว้ตัดวัตถุที่มีความเหนียวตระกูลพวกของเส้นใยต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตระกูลของเส้นเชือกนะสาย belt นะเชือกแบบกลมแบบแบนหรือตระกูลของสายยางเนาะที่มีความเหนียวมากๆเนี่ยไอตัวนี้ก็สามารถตัดเฉือนได้ค่อนข้างดีมากๆนะดีมากๆมากับตัวของสเตนเลสก็คือ 154 cm เนาะจะมีความแข็งทนเหนียวเนาะมากกว่าสแตนเลสทั่วไปนะอันนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีแต่แผลที่เกิดจากวัตถุที่ใช้ตัวใบเลื่อยไปตัดนะมันจะไม่คมนะมันจะไม่เรียบนะครับมันจะไม่เรียบอันนี้ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมเนาะแต่ละหน้างานนะครับการล็อกก็เป็นรูปแบบเดิมอันนี้ก็จะล็อกอยู่เนาะกดล็อกเราก็จะกดลง นะแล้วก็พับเก็บให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ควบคุมจากภายนอกนะสำหรับตัวของ Skeletool RX เนาะจะมีตัวคลิปหนีบติดมาให้เลยไม่ต้องซื้อแยกสามารถจะซื้อซองเพิ่มใส่ได้หรือว่าใครต้องการใช้งานแบบสะดวกนะพกพาง่ายก็เอาตัวนี้คลิปใส่กระเป๋าหรือตัวกางเกงก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับนะใช้งานได้แล้ว กับอีกหนึ่งจุดนะที่เพิ่มมาให้ก็คือตัว can opening หรือตัวเปิดฝาขวดเปิดฝากระป๋องต่างๆนะครับนะตัวนี้นะนอกจากมันจะเอาสามารถเอาคล้องเข้ากับเอวหรือห่วง กระเป๋ากางเกงได้แล้วเนี่ยนะครับมาด้านบนเนาะมันก็สามารถพับแล้วก็เปิดขวดได้นี้เหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบการดื่มน้ำนะไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมหรือไม่อัดลมก็ตามนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือเนาะที่น่าสนใจเนาะถูกผลิตหรือว่าดีไซน์มาสำหรับเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินหรือตัว First Response นะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินให้นะก็คือตัวหัวคาร์บายสามารถทุบกระจกได้นะครับใบมีดหยักเอาไว้ตัดของเหนียวนะเช่นตัวสาย belt นั่นเองนะครับนะ ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่น่าสนใจนะครับนะอันนี้อยู่ที่ว่าเราใช้งานเนาะเหมาะกับหน้างานของเราไหมนะถ้าเพื่อนๆท่านไหนทำงานเกี่ยวกับงานฉุกเฉินนะก็ ตัว Skeletool RX นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับผมที่รับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ